สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปทบทวนภาษาอังกฤษกับครูเกียรติมณีนะคะคุณครูนะคะจะมาสอนทบทวนวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะในคลิปนี้นะคะคุณครูจะทบทวนการเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ ระหว่างที่นักเรียนชมคลิปนะคะนักเรียนสามารถฝึกเขียนฝึกออกเสียงตามไปด้วยได้เลยค่ะระหว่างที่นักเรียนดูวิดีโอนะคะนักเรียนสามารถหยุดวิดีโอได้ทุกเมื่อเลยนะคะและสังเกตนะคะว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษแต่ละตัวเนี่ยเขียนยังไงมีวิธีการเขียนแบบใดบ้างนะคะนอกจากนี้นะคะท้ายคลิปครูมีเพลงตัวอักษรภาษาอังกฤษให้นักเรียนฝึกร้องฝึกออกเสียงกันด้วยนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ Let's go <S A ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางซ้ายเฉียงลงไปทางขวาเขียนเส้นแนวนอน B ลากเส้นตรงลงมาลากเส้นโค้งด้านข้างสองครั้งทางขวา C ลากเส้นโค้งเหมือนตะขอลงมาโดยเริ่มจากด้านขวาดี D. ลากเส้นตรงลงมาแล้วลากเส้นโค้งทางขวา E. ลากเส้นตรงลงมาขีดเส้นจากซ้ายไปขวาทั้งหมดอีก3เส้น F. ลากเส้นตรงลงมาขีดเส้นจากซ้ายไปขวาทั้งหมดอีกสองเส้น G ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวาแล้วลากเส้นตรงลงมาแล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเหมือนตะขอ H ลากเส้นตรงลงมาสองเส้นขนานกันแล้วลากเส้นตรงกลาง จากซ้ายไปขวา i ลากเส้นตรงลงมาแล้วลากเส้นจากซ้ายไปขวาสองเส้นทั้งด้านบนและด้านล่าง j ลากเส้นจากซ้ายไปขวาลากเส้นตรงลงมาแล้วโค้งไปทางซ้าย K ลากเส้นตรงลงมาแล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวาหนึ่งเส้นลากเส้นเฉียงลงทางขวาอีกหนึ่งเส้น L ลากเส้นตรงลงมาแล้วลากเส้นตรงไปทางขวา M ลากเส้นตรงขึ้นไปลากเส้นเฉียงลงไปทางขวา แล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวาและลากเส้นตรงลงมา n ลากเส้นตรงขึ้นไปลากเฉียงลงมาทางขวาแล้วลากตรงขึ้นไป o เขียนกลมๆเหมือนเลขศูน P ลากเส้นตรงลงมาลากเส้นโค้งทางขวา Q เขียนกลมกลมเหมือนเลขศูนย์แล้วใส่หางทางด้านขวา R ลากเส้นตรงลงมาลากเส้นโค้งทางขวา แล้ววาดหางเฉียงลงไปทางขวา <S, S ลากเส้นโค้งซิกแซกลงมา T ลากเส้นตรงลงมาแล้วขีดเส้นตรงจากซ้ายไปขวาทางด้านบน U เขียนเส้นโค้งจากซ้ายไปทางขวา V ลากเส้นเฉียงลงมาทางขวาแล้วลากเฉียงขึ้นไปทางขวา W ลากเส้นเฉียงลงมาทางขวาแล้วลากเฉียงขึ้นไปทางขวา ทำติดกันซ้ำอีกหนึ่งรอบ S เขียนเหมือนกากบาทลากเส้นตรงเฉียงลงไปทางขวาอีกเส้นลากตัดเฉียงลงไปทางซ้าย y ลากเส้นเฉียงลงมาทางขวา แล้วลากเฉียงขึ้นไปทางขวาแล้วลากเส้นตรงลงมาตรงกลาง 7. ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวาลากเส้นเฉียงลงมาทางซ้ายแล้วลากเส้นตรงไปทางขวา